ระหว่างที่รอก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่อุทยานเรื่องการปลูกนะครับ น้องๆพี่ๆจะสังเกตว่า มีพันไม้มารอเราอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับว่า มีจอบมีต้นพันไม้นะครับ เรียบร้อย ช่วยกันขยับตามที่พี่เบลบอกหน่อยนะครับ
สองแถวค่ะสองแถวกันตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ ดูโอกาสตามสายตาแล้วกัน
ครับน้องๆนี่ครบสิบก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาแหมเนาะ
ดูด้วยนะครับถ้ายังไม่ครบสิบ อย่าเพิ่งนั่งนะครับถ้ายังไม่ครบสิบอย่าเพิ่งนั่ง
เจมส์น้องตรงกลางนี่เลยค่ะ
อันนี้ยังไม่ครบครับเดี๋ยวอันนี้ครบไหมครับ อันนี้ครบครับโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาได้เชิญเชิญเข้าแถวได้เลยแล้วครับผมครับ อันไหนผู้ชายค่ะ
สำหรับน้องๆที่มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะจัด ดีเลยน้องๆ
แบ่งกลุ่มให้ชัดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะลูกนะขยับไปทางนี้ เออนับไม่ได้แล้วไม่ยอมนับไม่ยอมฟังแล้ว โอเคนั่งลงไหมคะนั่งลงไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยเดี๋ยวยังไงก็ต้องเปื้อนอยู่แล้ววันนี้นั่งลงเลยนั่งลงเลยทุกคนเลยค่ะเชิญนั่งลงค่ะเงียบเลยนะคะ ไปพร้อมแล้วยกมือขึ้น กลุ่มนี้ไม่พร้อมอ่ะ ไปพร้อมยกมือขึ้น ดีมากเงียบเลยค่ะเงียบเลย